สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกท่านเลยนะที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับหลายครั้งที่สง่าเล่าเรื่องราวของ doTERRA นะครับมีหนึ่งปัจจัยนั่นคือช่องทางรายได้ที่ doTERRA จ่ายผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนมากับนักธุรกิจ doTERRA สง่าเองเปิดโอกาสได้รับฟังคลิปนี้ครับจากโค้ชเอรณชัยนะผู้นำระดับสูงของสง่าเองนะครับได้พูดคุยเรื่องราวของแผนรายได้ของ doTERRA ทำให้สง่า get แล้วรีบตัดสินใจคว้าโอกาสนี้ไว้ทันที อยากให้ทุกท่านได้ลองฟังดู ฟังแล้วมีความเห็นอย่างไร หรืออยากต้องการสอบถามอะไร เม้นไว้ใต้คลิปนี้นะครับไปฟังพร้อมกันนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมรณชัย ดัตุยวัฒน์นะครับ วันนี้มาแบ่งปันนะครับทุกท่านในเรื่องของแผนการตลาดของบริษัท doTERRA นะครับซึ่งมีความโดดเด่นแตกต่างน่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะนะครับ แผนรายได้ข้อที่1นะครับชื่อว่าแผนRetail Profit หรือว่าเป็นกำไรขายปลีกนั่นเองนะครับ ที่นี่เมื่อท่านเริ่มต้นนะครับเป็นหุ้นส่วนนะฮะธุรกิจเนี่ยนะครับตัวท่านเองจะมีกำไรขายปลีกเริ่มต้นเลยนะครับที่เป็นส่วนลด 25% นะครับและสุดยอดมากๆนะครับเมื่อท่านได้เข้ามาซื้อซ้ำในเดือนถัดไป นะครับก็คือเดือนที่ 2 เมื่อท่านกลับเข้ามาซื้อซ้ำนะฮะท่านจะได้มีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็น 10% เป็น 15% เป็น 20% เป็น 25% และเป็น 30% ตามลำดับ ซึ่งท่านจะสามารถที่จะมีกำไรสูงสุดนะครับสูงถึง 55% นะครับอันนี้เหมาะสำหรับผู้บริโภคนะครับที่ ชอบ product นะครับในเรื่องของ น้ำมันหอมระเหยหรือ product ที่มากกว่า 300 รายการของบริษัท doTERRA นะครับที่มาจากประเทศอเมริกา ท่านจะได้กินใช้รับส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลย ส่วนตัวแทนจำหน่ายหรือนักขายก็สามารถที่จะมีกำไรนะครับสูงสุดนะครับถึง 55% จากกำไรขายปลีกด้วยกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยอยากจะบอกได้เลยนะครับว่ากำไรขายปลีก 55% ถือว่าสูงมากนะครับถ้าเทียบกับท่านไปผลิตแบรนด์นะครับหรือว่าสร้างแบรนด์ของตัวท่านเองนะครับวันนี้ product 300 กว่ารายการพร้อมที่จะให้ท่านเข้ามาทำตลาดเพื่อรับกำไรขายปลีกสูงสุดนะครับที่ 55% ได้เลยนะครับ สำหรับรายได้ข้อที่2นะครับ เรียกว่ารายได้ Fast Start Bonus นะครับรายได้ทางนี้เนี่ยนะครับเป็นรายได้ที่ เริ่มต้นนะครับที่ท่านจะสร้างนะครับ เรียกว่าตัวแทนจำหน่ายหรือขยายแฟรนไชส์นะครับหรือจะเป็นตัวแทนนักธุรกิจก็ตามแต่นะครับรายได้ข้อนี้เหมาะสำหรับการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับเพราะยอดขายที่เกิดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคนักขายหรือนักธุรกิจเองก็ตามแต่นะครับวอลลุ่มกำไรทั้งหมดจะถูกแบ่งจ่ายนะครับในเรื่องของ การสร้างแบรนด์ที่เป็น under ของท่านนะครับสูงมากๆนะครับโดยเริ่มจากวันนี้เมื่อท่าน ได้เริ่มแนะนำนะครับโอกาสธุรกิจนะฮะหรือแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือว่านักธุรกิจก็ตามนะครับท่านจะได้ค่าแนะนำนะครับหรือว่าค่าโปรโมทนะครับในการสร้างแบรนด์ doTERRA เนี่ยนะครับใน เลเวลที่1นะครับก็คือคนที่ท่านไปแนะนำมาโดยตรงเนี่ยก็คือ 20% ซึ่งนะครับ เขาสามารถที่จะสั่งซื้อกี่บิลก็ได้นะยอดขายยอดสั่งซื้อนะครับจำนวนกี่บาท ก็ตามเนี่ยนะครับท่านจะได้ 20% เลยนะครับนี่คือความสุดยอดนะครับของ Fast Start Bonus นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับถ้าหากคนที่เราไปแนะนำนะครับมีการ แนะนำบอกต่อนะครับขยายธุรกิจนะครับหรือว่าแบ่งปันโอกาสตัวแทนจำหน่ายออนไลน์นะครับหรือออฟไลน์ก็ตามนะครับเขาได้แนะนำเพิ่มนะครับนั่นหมายถึงว่าท่านจะมีเลเวลที่2เข้ามานะอันนี้เนี่ยท่านอาจจะไม่ได้รู้จักโดยตรงนะครับแต่บริษัท doTERRA จ่ายให้ท่านเพิ่มอีก 10% ของยอดสั่งซื้อนะครับของยอดสั่งซื้อกี่บิลก็ได้นะครับภายในเวลา 60 วันนะครับหรือว่า 2 เดือนนะครับเขาจะซื้อกี่บาทกี่หมื่นกี่พันกี่หมื่นกี่แสนนะครับท่านก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วย 10% เป็นค่าการตลาดนะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะถ้าเกิดว่า ในเลเวล2ของเราเนี่ยนะครับได้สนใจที่จะขยายแบรนด์ doTERRA เพื่อความมั่นคงระยะยาวตามนะฮะ รายได้แบบ Passive income นะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านฟังในข้อถัดไปก็จะบอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะครับหลายๆท่านก็จะเข้าใจนะครับว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยนะครับที่ไม่ได้ขายอย่างเดียวเนี่ยมันดีกว่ายังไงนะครับเขาก็จะทำการแนะนำไปอีกนะฮะอันนี้ท่านก็จะมีเลเวลที่3เกิดขึ้นซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ที่ตัวท่านแนะนำนะฮะหรืออาจจะไม่ได้รู้จักเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ท่านได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยในเลเวลที่3เนี่ยนะครับหรือว่า Gen 3เนี่ยถึง 5% ด้วยกันของยอดสั่งซื้อนะครับทั้งหมดนะฮะในระหว่างเวลานะครับ60 วันหรือตลอดในช่วงเวลา2 เดือนนะครับนั่นเองนั้นที่นี่นะฮะมีค่าแนะนำนะครับโอกาสหรือว่าค่าแบ่งปันแฟรนไชส์สร้างแบรนด์เนี่ย ให้ท่านได้มีรายได้นะครับ 20% ชั้นที่ 1 10% ชั้นที่ 2 และ 5% ชั้นที่ 3 โดยไม่จำกัดจำนวนการสั่งซื้อไม่จำกัดจำนวนบิลนะฮะเขาสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับเรารับไปเลยในช่วงเวลา 60 วันแรกนะครับอ่ะต่อไป ทางที่ 3 นะครับทางนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะบอกนะครับทุกท่านนะครับว่า เมื่อท่านเริ่มแนะนำนะครับสร้างแบรนด์ออกไปผ่านคนที่ 1 ผ่านคนที่ 2 ผ่านคนที่ 3 ครบ 3 คนเมื่อไหร่นะฮะบริษัท doTERRA ได้มองว่าท่านจะเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่จะมีองค์กรขนาดใหญ่นะครับสร้างแบรนด์ขนาดใหญ่และเป็นหนึ่งใน leader นะครับที่จะสมควรได้รับรางวัลเพิ่มเติมจากข้อที่2นะครับก็คือโบนัสข้อนี้เราเรียกว่า power of three นะครับเมื่อท่านแบ่งปันครบ 3 ท่านนะครับ3 คน 3 สาขานะฮะบริษัท doTERRA จะ reward นะฮะเป็นรางวัลให้กับท่านอีกนะครับ50 เหรียญเพิ่มจาก การขยายสาขาในข้อที่ 2 เมื่อสักครู่ หรือเป็นเงินประมาณ 1,600 บาทนะครับ โดยที่ทั้ง 3 ท่านนี้กับตัวเราเนี่ยมียอดสั่งซื้อรวมกันนะครับในเดือนนั้นๆเนี่ยนะครับเป็นยอด volume กลุ่มเนี่ยรวมนะครับประมาณ 600 คะแนนเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอด volume ในการ สั่งซื้อนะครับ 3 คนของเรารวมกันบวกกับคนและบวกกับตัวเราด้วยนะฮะ รวมกันเนี่ยนะฮะ600 คะแนนเราก็จะมีรายได้นะครับอยู่ที่ 50 เหรียญหรือ 1,600 บาท หลังจากนั้นนะครับบริษัท doTERRA เองเนี่ยบอกว่าเมื่อเราเจอคน 3 คนนะครับที่เราได้แบ่งปันโอกาสธุรกิจนะฮะสนใจเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับพร้อมที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับหรือว่าออฟไลน์ก็แล้วแต่นะครับผ่านเครื่องมือบริษัท doTERRA ผ่านสินค้ามากกว่า 300 รายการโดดเด่นนะครับไม่มีคู่แข่งแล้วก็เป็นสินค้านวัตกรรมจากประเทศสหรัฐอเมริกา 3 ท่านนี้เนี่ยสนใจที่จะสร้างรายได้ระยะยาวเป็นแบบ Passive income ก็คือ ให้ volume เนี่ยมันสร้างนะครับยอดนะครับให้ volume เนี่ยนะครับมันกระจายตัวนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับแล้วนะครับแต่ละท่านก็สามารถที่จะรับรายได้เกษียณเป็นมรดกได้นะครับอันนี้เป็นความสวยงามนะครับมันเหมือนกับวันนี้แบรนด์ Starbucks นะครับที่เป็นแบรนด์กาแฟเนี่ยมียอดขายทั้งประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก แบรนด์อะไรครับแบรนด์ชัยศรีหมี่เกี๊ยวนะครับที่มียอดการขายก๋วยเตี๋ยวนะครับทั้งประเทศที่เยอะมากนะครับแบรนด์อะไรครับแบรนด์ KFC นะฮะที่มียอดนะครับในทุกๆจังหวัดเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแล้วทุกครั้งนะฮะ วันนี้ที่เราขยายตลาดบริษัท doTERRA ซึ่งเป็นแบรนด์น้ำมันหอมระเหยเกรดบำบัดออกไปนะครับตัวเราเองก็จะมี volume นะครับส่วนแบ่งตรงนี้ที่สูงมากเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย3คนแรกเนี่ยที่เราเจอแล้วเนี่ยเรารับ50เหรียญเสร็จแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือทำยังไงที่จะไป train นะครับให้3คนนี้ นะครับ เขาได้เป็นไงครับมี3สาขาเหมือนกับท่านนะครับขยายไป3จุดนะครับเหมือนกับท่านนะฮะก็คือหา3คนที่พร้อมจะเข้ามาร่วมจอยกับบริษัท doTERRA นะครับผ่านออนไลน์หรือออฟไลน์นั่นเองนะครับเมื่อเราทำให้ทั้ง3คนนี้3คนนี้นะครับมีรายได้คนละ50เหรียญเหมือนเราเลยนะครับก็คือมีคนละ3มีคนละ3มีคนละ3แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มี volume กลุ่มนะครับรวมแค่600คะแนนนะตัวเราก็จะขยับเข้ามาใน step ที่2ทันทีก็คือ250เหรียญหรือเราจะมีรายรับอยู่ประมาณที่ 8,000 บาท นะครับในฐานะที่เราสามารถ training ให้3คนนี้เนี่ยแบ่งปันให้เขาได้คนละ50เหรียญคือมีคนละ3คนเหมือนเรานั่นเองนะครับเราก็จะมาอยู่ในเลเวล250เหรียญหรือ 8,000 บาทละ นะครับต่อไปนะครับ เราทำให้ 9 คนนี้นะครับได้เข้าใจนะครับแบ่งปันวิธีการแบ่งปันการตลาดในเรื่องของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ก็ตามแต่นะครับให้ทั้ง 9 คนนี้เนี่ยนะครับได้เข้าใจในเรื่องของการขยายนะครับว่ามันมีข้อดีในการสร้างแบรนด์ doTERRA ยังไงแล้วก็ช่วย 9 คนนี้นะครับให้เขามี 50 เหรียญแรกเหมือนเราหรือเหมือน 3 คนนี้เลยนะครับก็คือมีคนละ3นะครับมีคนละ3นะครับแล้วก็มีคนละ3นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะขยับมาที่เลเวล 1,500 เหรียญ นะครับนั่นคือรายได้อยู่ประมาณ 48,000 บาท นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำเพียงแค่3 step เราก็จะมีรายได้นะครับอยู่ที่ประมาณ 48,000 บาทได้แล้วนะครับในแผนข้อนี้แล้วรายรับแบบนี้จะจ่ายให้กับเราทุกทุกเดือนนะครับทุกทุกเดือนถ้า3ท่านนี้ 9 ท่านนี้และนะครับ27ท่านนี้นะครับยังคงมีการ บริโภคกินใช้มียอดจัดจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับคนละประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย แต่ละคนที่เข้ามาสัมผัส doTERRA นะครับในเรื่องของตัว Product บวกกับเครื่องมือการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ที่ทางตัวผมเองหรือว่าทีมงานเนี่ยนะครับได้จัดทำไว้ให้เนี่ยอยากจะบอกได้เลยนะครับว่ายอดขายทั้งเดือนเนี่ยยอดคนละประมาณ 3,000 บาทในระยะเวลา ทั้งเดือนคือ1เดือนเนี่ยนะครับมันเป็นยอดที่แบบว่าน้อยมากๆนะศักยภาพออนไลน์ บางท่านเขาขายกันเป็นหลัก 50,000 หลักแสนหลักล้านต่อเดือนด้วยซ้ำไปนะแต่วันนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะ บริโภคเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็กระจายผ่าน Facebook นะฮะแฟนเพจเล็กๆน้อยๆนะครับเรามี volume ประมาณสักคนละ 3,000 บาทเนี่ยเราก็จะมีรายได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนเลยเดือนละประมาณ 48,000 บาทโดยการทำ3 step ง่ายๆก็คือ 1 ตัวเรามีแนะนำครบ3คนเรารับ50เหรียญ ช่วย3คนนี้ให้รับ50เหรียญก็คือมีคนละ3นะครับเราก็จะไปที่250เหรียญนะครับและช่วย9คนนี้นะครับให้มีคนละ3นะครับก็คือเราจะไปที่ 1,500 เหรียญหรือ 48,000 บาทนะครับจำนวนคนน้อยมากนะครับคือ3 9 แล้วก็ 9 ไปมีคนละ3เป็น 27 เท่านั้นเองครับเราจะรับรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 48,000 บาทเลยนะครับเห็นไหมครับทุกท่านว่าบริษัท doTERRA Business Plan เนี่ยทำไม่ยากเลยนะครับง่ายๆท่านก็สามารถที่จะรับรายได้ 48,000 บาทในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเพื่อดูแลครอบครัวเลยนะครับรายได้ต่อไปครับคือรายได้ช่องทางที่4ซึ่งเป็นรายได้ที่เยอะกว่ารายได้ช่องทางที่3เมื่อสักครู่นะครับรายได้ข้อนี้ผมขอพูดแบบภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือเป็นรายได้ในการซื้อซ้ำนั่นเอง นะครับเป็นรายได้ในการซื้อซ้ำนั่นเอง ทุกครั้งที่เราเริ่มขยายองค์กรนะครับ สร้างแบรนด์นะครับ กระจายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคตัวแทนจำหน่าย หรือว่านักธุรกิจก็ตามแต่นะครับ ทุกครั้งที่มีการกลับเข้ามาซื้อซ้ำนะครับ ยอดจำนวนเงินที่ซื้อซ้ำจะถูกคูณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามเลเวล 1 2 3 4 5 6 7 แล้วเป็นการคูณแบบ dynamic ก็คือสามารถที่จะเป็นแบบ roll up นะครับ ก็คือการันตีนะฮะเต็มนะฮะทุกอัตราส่วนนะครับ มันจะ roll up ขึ้นมาจนเราเต็มนะครับ ในการซื้อซ้ำแล้วเต็มเนี่ยเต็มอย่างไรนะครับท่านมาดูผังนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราผ่านรายได้มา 2 ทางและหลักๆ ก็คือในเรื่องของค่าแนะนำนะครับในเรื่องของ Fast Start Bonus 3 ไปมีคนละ 3 เป็น 9 ไปมีคนละ 3 เป็น 27 เนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำ 20% 10% 5% นะครับตาม volume นะฮะประมาณนี้เลยครับ รายได้นะครับเนี่ยฮะประมาณเกือบ 20,000 บาท ถ้าทุกคนมียอดซื้อนะฮะในการเริ่มต้นธุรกิจเพียงแค่ 100 คะแนนนะครับหรือประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราทำครบ 3 คนแรกเราได้ power of 3 อีก 1,600 พา 3 คนไปมีคนละ 3 นะครับเป็น 9 คนเราจะได้ power of 3 อีก 8,000 และพา 9 คนเนี่ยนะครับไปมีคนละ 3 เป็น 27 เนี่ยเราก็จะได้ power of 3 เป็น 48,000 ดังนั้น 2 ข้อเนี่ยเราก็ได้มาเต็มๆนะครับหลายบาทแล้วนะครับเรายังจะได้รับข้อนี้อีกนะครับเราเรียกว่าเป็นรายได้แบบ Uni Level Bonus หรือโบนัสในการซื้อซ้ำนั่นเอง ซึ่งโบนัสข้อนี้เมื่อเกิดการซื้อซ้ำนะครับ เห็นไหมฮะ3 9 27 นะ27 คนเนี่ยเขาก็เพิ่งเข้ามานะครับเขาก็จะขยายแฟรนไชส์ตามระบบโดยการใช้เครื่องมือออนไลน์นะครับหรือออฟไลน์ก็ตามแต่นะครับแต่คนละ3เนี่ยนะครับ27 คนเนี้ยนะครับก็ไปมีคนละ3ก็กลายเป็น81 ทุกครั้งที่ 81 คนเนี้ยกลับเข้ามาซื้อซ้ำเพราะเนื่องจากอาจจะต้องการส่วนลดที่เพิ่มขึ้น หรืออาจจะต้องการรายได้นะครับที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวแทนหรือว่าขยายนักธุรกิจก็ตามนะครับทุกครั้งที่ซื้อคูณเปอร์เซ็นต์ตามนี้ตามยอดสั่งซื้อเลยนะครับอันนี้เราก็จะมีรายได้อยู่ที่นะฮะ 20,000 นะฮะ 7,000 บาทในเลเวลนี้บวกกับ 8,000 บาท บวกกับ 1,500 บาทนะครับเฉพาะข้อนี้ไม่รวมกับ 48,000 ไม่รวมกับตรงนี้ค่า Fast Start นะครับนั้นวันนี้ 81 คนเพิ่งเข้ามาก็ใช้เครื่องมือไปบอกต่อแนะนำคนละ 3 กลายเป็น 243 คน คูณเป็น 6% ท่านจะมีรายรับอยู่ประมาณ 97,000 บาท ในเฉพาะเลเวลชั้นนี้ บวกกับชั้นก่อนหน้าอีกนะครับ 27,000 บวกกับชั้นก่อนหน้าอีก 8,000 บวกกับชั้นก่อนหน้าอีก 1,500 เป็นต้นนะครับ 243 คนเพิ่งเข้ามาใหม่เรียนรู้การใช้ระบบนะครับของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับคนใหม่เกิดการแตกตัวเกิดการโปรโมทสื่อเกิดการโปรโมทออนไลน์ออฟไลน์นะครับได้มีคนเข้ามาคนละ 3 ในการมากระจายแบรนด์ของบริษัท doTERRA เข้ามากินใช้เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่าย เข้ามาเป็นนักธุรกิจจาก 243 คนไปแนะนำนะครับผ่านระบบ system นะครับที่ทางทีมมีให้นะฮะคนละ 3 กลายเป็น 729 คนรับเพิ่มอีกชั้นนี้ 6% จากการซื้อซ้ำรวมรายได้ในชั้นนี้ชั้นเดียวก็คือ 37,440 บาท บวก 97,000 บาท บวก 27,000 บาท ก็รับประมาณ 400,000 กว่าบาทแล้วนะครับรับประมาณ 400,000 กว่าบาทแล้ว หลังจากนั้นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเรียนรู้ system ทำเครื่องมือออนไลน์ออฟไลน์นะครับกระจายคนละ 3 คนนะครับกลายเป็น 2,000 คนเท่านั้นเองนะครับ power ของการพลังทวีคูณแตก 3 เนี่ยนะครับทำแค่ 1 step 2 step 3 step 4 step 5 step 6 step และ 7 step ชั้นที่ 7 แบบ roll up นะครับจ่ายอีก 7% นะครับท่านจะมีรายได้เฉพาะชั้นนี้ที่นะครับ1ล้านบาท ดังนั้น 1 ล้านบาทบวกกับ ชั้นก่อนหน้าอีก 300,000 เป็นล้าน300,000บวกกับ 97,000 เป็นล้านประมาณ 400,000 บาท บวกกับอีก 30,000 นะครับ ประมาณล้าน4แสนนะครับเกือบ 40,000 บาท นะครับโดยการทำ นะครับพลังทวีคูณแตก 3 เพียงแค่ 7 step ผ่านเครื่องมือออนไลน์และออฟไลน์ที่ทางทีมได้เตรียมไว้ให้กับท่านอย่างมืออาชีพทั้งหมดเลยนะครับนั้นยอด volume ตรงนี้นะครับที่โชว์ให้กับท่านดูทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อกินใช้นะครับการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าการทำธุรกิจก็ตามแต่นะครับแต่ละคนมียอด volume โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทต้นๆเท่านั้นเองดูรายรับของพวกเราสิครับ หลักเดือนละ1.4 ล้าน ทุกคนทำออนไลน์นะใช้เครื่องมือออนไลน์ออฟไลน์ขับเคลื่อนทั้งเดือนเลยเดือนละ 3,000 เท่านั้นเองนะครับรายได้ร่วม1,400,000 บาทดังนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับว่า doTERRA เป็นแผนการตลาดที่ตอบโจทย์มากๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นรายได้เฉพาะซื้อซ้ำไม่รวมกับ Power of T นะครับ3927 48,000 แล้วไม่รวมกับค่าแนะนำนะครับหรือเรียกว่า Fast Start Bonus นั่นเองนี่คือความสุดยอดและถ้าเกิดท่านมีกำลังพอท่านสามารถที่จะแตกเป็นสายที่4นะครับหรือสายที่6นะฮะ ท่านดูรายได้นะครับ สายที่ 4 ถ้าทุกคนแตก 4 เนี่ยครับรายรับหลัก 6-7 ล้านเลยก๊อปปี้คนละ 4 นะครับ ทำผ่านออนไลน์เนี่ยรายได้เป็นหลัก 6-7 ล้านเลยนั้นที่นี่แบ่งผลตอบแทนผมบอกได้เลยนะครับว่าสูงมากๆเหมาะเลยนะครับที่ท่านจะเข้ามาร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้นะครับวันนี้ท่านมองดูผัง 3 ก็ได้ครับ3 3 9 27เนี่ยเราได้ 48,000 ถามว่า มีคน 3 คนด้วยระบบออนไลน์มันไม่ได้ยากเลยหรือออฟไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยแล้วพา 3 คนไปมีคนละ 3 เป็น 9 ก็ไม่ได้ยากเลยครับพา 9 ไปมีคนละ 3 เป็น 27 ก็ไม่ได้ยากเลยครับอันนี้แบบเบาก็ 48,000 ละ แล้วยังมาได้ข้อนี้อีกประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วหลังจากนั้นเมื่อเกิด volume ไหลลงไปข้อนี้ 48,000 ยังได้ทุกๆเดือนและบวกกับรายได้ซื้อซ้ำนะฮะโอ้โหเป็นหลักล้านเลยนะครับซึ่งสูงมากๆไม่พอครับ บริษัท doTERRA ตอนนี้มียอดขายนะฮะณวันที่ผมพูดก็คือวันที่นะครับ25 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับตอนนี้เรามียอดจัดจำหน่ายต่อเดือนร่วมๆประมาณนะครับ 6,000 ล้านบาทแล้วนะครับ รายได้ยอดขายของทาง doTERRA 6,000 บาท6,000 ล้านบาทต่อเดือนปีหนึ่งประมาณ 70,000 กว่าล้านบาทต่อปีณปี 2564 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผมบรรยาย สไลด์นี้นะครับ เขาจะนำเงิน 6,000 ล้านบาทต่อเดือนตัดออกมาประมาณ 7.25% ร่วมๆ 400 ล้านบาท ของยอดขายทั่วโลกมาแบ่งนะครับให้กับพวกเรานักธุรกิจทั่วโลกที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทนะครับแล้วก็มี volume นะครับในใต้องค์กรในใต้ทีมของเราเกิดขึ้น โดยแบ่งจาก ยอด 400 กว่าล้านมาแบ่งตามตำแหน่งนี้เลยนะครับซึ่งที่นี่ข้อดีก็คือ เราเริ่มต้นทำแล้วมีองค์กรนิดเดียวนะครับเราก็จะเริ่มได้ส่วนแบ่ง Leadership Bonus หรือโบนัส All Sale ทั่วโลกแล้วนะครับดังนั้น All Sale ทั่วโลกจ่ายเยอะมากนะครับ จ่ายตั้งแต่ระดับ Premier ซึ่งมีองค์กรแค่นะครับนิดเดียวเองไม่กี่คะแนนนะครับเราก็จะเริ่มมาแบ่ง All Sale ทั่วโลกกับระดับ Premier นะครับด้วยกันนะครับทั้งหมดของทั่วโลกเลยก็คือตอนนี้ pool นะครับในระดับ Premier ยอดขายที่แบ่ง Premier ทั่วโลกเนี่ยอยู่ประมาณสัก 6,300 บาทต่อเดือน นะครับ 6,300 บาทต่อเดือนซึ่งอาจจะสูงขึ้นแล้วในตอนนี้นะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านเริ่มมีองค์กรนะครับ ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะฮะท่านก็จะได้ pool bonus นะครับอีก 15,000 บาทต่อเดือนในระดับ Silver และเมื่อท่านขยับขึ้นเป็น volume อีกระดับหนึ่งก็คือระดับ Gold ท่านก็จะมี pool bonus เนี่ยนะครับเข้ามาอีก 24,000 บาทต่อเดือนซึ่ง Premier Silver แล้วก็ Gold เนี่ยบอกได้เลยว่าทำได้ไม่ยากเลยนะครับทำได้ไม่ยากเลยผ่านระบบนะครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่ทางทีมเนี่ยได้จัดไว้ให้กับท่านนะครับแม้ท่านจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ก็ตามแล้วหลังจากนั้นเรายังคง ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อยอดนะครับจาก Gold ขึ้นมาในระดับแพลตินัม เฉพาะ all sale หรือว่ายอดจัดจำหน่ายทั่วโลกที่ไม่ได้รวมยอดซื้อซ้ำนะครับ ที่ไม่ได้รวม power of three ที่ไม่ได้รวมไอตัว ค่าแนะนำนะครับ หรือว่า fast start 3 ข้อที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ เฉพาะรายได้ all sale หรือว่าหักจากยอดขายทั่วโลกที่ doTERRA แบ่งให้เราในระดับแพลตินัมเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เพิ่มอีก 48,000 บาท หลังจากนั้นองค์กรเราก็ยังคงใช้ระบบออนไลน์ออฟไลน์ขับเคลื่อนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ volume เราก็จะใหญ่ขึ้น ระดับความสำเร็จเราก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติในระดับ Diamond นะครับ ซึ่งระดับ Diamond เนี่ยเราก็จะได้ all sale หรือว่าค่าส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกจากยอด 6,000 ล้านนะครับ ในตอนนี้นะครับ อนาคตก็อาจจะสูงขึ้นมานะครับ คือในตอนนี้ all sale ในระดับ Diamond หรือยอด pool โบนัสเนี่ยอยู่ที่ประมาณเฉพาะ all sale นะครับ 128,000 บาทในตอนนี้นะครับ อนาคตอาจจะสูงขึ้นนะฮะนั้นรายได้เฉพาะ all sale เนี่ยมันเยอะนะครับ มันเยอะมาก มันเยอะพอๆกับคอมมิชชั่นที่ท่านทำมาในหลายๆ บริษัทนะฮะ ในหลายๆ ที่เลยด้วยซ้ำไป อันนี้เฉพาะ all sale หรือยอดส่วนแบ่งทั่วโลกอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมอย่างอื่นที่ผมพูดมาเลยนะครับ หลังจากนั้นองค์กรท่านเติบโตขึ้นไปอีกในระดับ Blue Diamond นะครับ ท่านจะมีโอกาสที่จะรับ all sale สูงขึ้นไปอีกนะฮะนั้น all sale ของ Blue Diamond ตอนนี้นะครับ ที่ผมดูจากอเมริกาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 380,000 บาทต่อเดือน เฉพาะยอด all sale ที่แบ่งระดับ Blue Diamond ด้วยกัน และถ้าท่านนะครับเป็นคนหนึ่งที่ต่อยอดความสำเร็จเป็นระดับ Presidential Diamond ท่านจะมี all sale คือแบ่งจากยอดขายนะครับทั่วโลกจากยอด 6,000 ล้านในตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 เนี่ย ตอนนี้คือ 1 ล้านบาทในอนาคตก็อาจจะสูงขึ้น นะครับ ดังนั้นโบนัสข้อนี้นะครับเป็นโบนัสที่วันนี้เราสนับสนุนให้ doTERRA ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามแต่ประสบความสำเร็จเพราะ all sale เรามาแบ่งกันทั่วโลกนั่นเอง นั้นทั่วโลกใน 40 กว่าประเทศนะครับ ตอนนี้ doTERRA เปิดมา 40 กว่าประเทศแล้วนะครับ ที่เขาทำมาก่อนเรานะครับ แล้วเพิ่งมาเปิดในประเทศไทยในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับบริษัท doTERRA เองเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของ ยอดขายนะครับที่สูงมากสูงถึงเดือนละ 6,000 ล้าน นั่นหมายความว่า Product ดี ระบบดี System ดี แล้วเปิดไป 40 กว่าประเทศเนี่ยได้ความมั่นคงที่สูงแล้วยอด 40 กว่าประเทศนะครับ ก็จะมาแบ่ง pool โบนัส ให้กับนักธุรกิจทั่วโลกเลยนะครับ ยอดธุรกิจทั่วโลก 6,000 ล้านเนี่ยนะครับ 40 กว่าประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะมาแบ่งกันกับนักธุรกิจทั่วโลกเลยนะครับ ในยอด 6,000 ล้านนี้ เรียกว่าเป็นโบนัสที่บอกได้เลยนะครับว่า โอ้โห ว้าวมากๆเลยนะครับแค่เราได้โบนัส pool เนี่ยเราก็เรียกว่า happy แล้วนะครับแล้วไหนจะเป็นโบนัสอีก3ทางที่รับกันเป็นหลักนะครับเป็นหลักหมื่นในค่าแนะนำนะรับ 48,000 เพียงเรามีองค์กร 3927 แล้วก็รับรายได้ที่สูงขึ้นมานะครับในรายได้การซื้อซ้ำเป็นหลักล้านบาทเมื่อสักครู่ท่านอาจจะใช้เวลาเพียง 12 เดือนหรือ 24 เดือนนะครับก็คือใช้เวลา 1 ปี 2 ปีหรือ 3 ปีแต่ผมบอกได้เลยนะครับ จะเป็น 3 ปีที่ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับท่านจะสามารถที่จะพิชิตนะครับเงินแสนเงินล้านนะครับในบริษัท doTERRA ได้นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมขอพูดแบบโดยรวมแบบคร่าวๆให้ท่านพอมองเห็นภาพนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาแบบละเอียดเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเจาะแบบละเอียดให้นะครับดังนั้นวันนี้บริษัท doTERRA เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเรามีแผนการตลาดที่เป็นแผนการตลาดแบบผสมผสานนะครับกึ่ง Network Marketing นะครับกึ่งตัวแทนจำหน่ายนะครับกึ่งขายปลีกขายส่งนะครับแล้วก็ได้รวมเอาข้อดีของ หลายๆแผนการตลาดนะครับมารวมประยุกต์ในบริษัทนี้นะครับดังนั้นบอกได้เลยครับว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนในการมาจอยโปรเจกต์นี้ร่วมกันนะครับแล้วตัวผมเองนะครับรณชัย ดาตุยาวัฒน์นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับให้กับทุกๆท่านนะครับได้ นำไปใช้นะครับเพื่อต่อยอดความสำเร็จได้นะครับนั้นวันนี้เนี่ยก็แบ่งปันทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันนะครับที่ความสำเร็จยินดีนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ